ก็จะมีองค์กรนะต้านโกงนะชี้ว่าไทยเนี่ยหล่น3อันดับความโปร่งใสภายในรอบ7ปี ความโปร่งใสในไทยยังมีอยู่ <laughs> ถามจริง พอข่าวนี้ออกมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ตกใจมากๆเลยนะ เฮ้ยมันทำงานกันสุดโกงขนาดนี้ทำไมคนโกงเนี่ยบานตะไทยแล้วโกงเนี่ยมันไม่มีใครโกงนะยกเว้นข้าราชการรัฐจริงๆนะที่ร่วมไม้ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกับ เอกชนซึ่งเราจะเห็นได้จากโครงการต่างๆอย่างที่ผมเคยบอกไงโครงการใหญ่ๆเป็นพันล้านเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกในเมืองเพราะมันโกงกันไม่ได้ประชาชนเนี่ยเสร็จปุ๊บประชาชนก็จับได้ไง นึกว่าออกไหม ต้องไปโกงไกลๆก็อย่างที่ผมบอกอะบนดงบนดอยสถานที่ที่ห่างไกลความเจริญโกงได้ร้อยล้านพันล้านนะโกงแล้วเนี่ย นะมองไม่เห็นเข้าไม่ถึง สื่อโซเชียลแม้แต่ทั้งคลื่นสัญญาณมือถือเนี่ยก็เข้าไม่ถึงมันก็เลยเกิดการทุจริตเกิดการโกงกินประชาชนก็พูดกันทั่วหน้าแหละแต่มันไม่มีใครจับแบบคาหนังคาเขานึกภาพออกไหมแต่นี่นะ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาสรุปมาเลยว่า7ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ที่ประยุทธ์มาเป็น รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นตู่1ตู่2หรือนะในส่วนของคสช.เนี่ยนะเขาบอกเลยนะครับเขาจัดอันดับเลยนะเขาจัดอันดับเลยว่าไทยเนี่ยนะครับนะ ตั้งแต่มีการจัดลำดับมาตั้งแต่ปี 2556 ในการทุจริตโกงกินกันสารพัดสารเพเนี่ยอยู่ลำดับ102ปี59 101นะครับปี59เนี่ยถือว่าแย่ที่สุดนะ มาอยู่ลำดับที่104นะครับ104นะครับดูดิฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แก้ทุจริตไม่ได้ ถูกไหม แก้ทุจริตในหน่วยงานราชการไม่ได้เอื้อผลประโยชน์ให้กับ หน่วยงานเอกชนหรือเปล่าประเด็นคือวันนี้เนี่ยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่นะครับปัญญาในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับ ในแต่ละโครงการต่างๆออกมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่ทำให้ประชาชนเนี่ยงงมากเลยนะ แม้กระทั่งวันนี้เอาผมถามจริงๆว่าใครจำ ชื่อแอปเนี่ยแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่เอามาเนี่ยนะฮะเอามาสับขาและทำให้ประชาชนมีความมึนงงตั้งแต่ เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม เป๋าตุง เราชนะ หมอชนะ แล้วอะไรวะ อะไรอ่ะ เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นแอปที่เราต้องมานั่งจำ นะวันนี้เนี่ยแอปพวกนี้เนี่ยใครรู้ไหมว่าแอปตัวไหนคือใช้ทำอะไรบ้าง อย่างหมอชนะ เราชนะไทยชนะ นะ แล้วก็แอปอะไรเราเที่ยวด้วยกันอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยทำไม ประชาชนต้องมานั่งจำอะไรพวกนี้ด้วยดูไร้สาระคือวันนี้เนี่ยประเด็นการแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ยนะครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยแก้ไขปัญหาโควิดได้ในลำดับต้นๆเลยใช่ไหม คือ success หมดเลยใช่ไหมเชื้อเนี่ยนะผู้กระจายผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยกว่าประเทศอื่นจริงหรือไม่คือประเด็นเนี่ยเรา ไปโฟกัสจุดตรงที่ว่าติดเชื้อน้อยติดเชื้อมาก นึกภาพออกไหมฮะแต่เราไม่โฟกัสว่า สภาพชีวิตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมันอยู่กันยังไง มันอยู่กันยังไงวันนี้เนี่ยนะครับคือคุณแก้ไขคุณควบคุมโควิดอาจจะทำได้ในลำดับที่ดีใช้คำว่าดีแต่ว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนมันพังอะ ประชาชนอดตายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ รัฐบาลต้องนั่งทบทวนใหม่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยวันนี้เนี่ยนะครับต้องมานั่งวิเคราะห์ลำดับที่1เนี่ยต้องวิเคราะห์ก่อนเลย ลำดับ <laughs> แอปแบลลำดับที่1ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยไม่ต้องวิเคราะห์แทนประเทศอื่นหรือประเทศ ไหนในโลกหรอกเอาแค่ว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มี ปัญหาอะไรคือลำดับขั้นตอนที่1คือต้องทำการวิเคราะห์นึกออกไหมคือมันต้องวิเคราะห์อ่ะ เฮ้ยวันนี้ประชาชนเนี่ยนะก่อนโควิดจะเข้าเนี่ยประชาชนเนี่ยนะอดอยากปากแห้งข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจตกต่ำเศรษฐกิจมันพังทลายตั้งแต่มีการยึดอำนาจมามีการเปลี่ยนแปลง ชุดที่จะเข้ามาบริหารประเทศ เศรษฐกิจมันก็ตกต่ำลงตกต่ำลงถูกไหม มันก็ไม่มีแววที่จะดีขึ้นเลย ทีนี้อันนี้คือปัญหาหลักแล้วล่ะ คือถ้าเราวิเคราะห์ยังไม่รู้ว่าปัญหาหลักของประเทศไทยนี่มันคืออะไรตายเลยนะ คือปัญหาหลักคือปัญหาปากท้องถูกไหม ปัญหาเนี่ยไม่มีอันจะกินกันเนี่ยนี่คือปัญหาหลัก ส่วนปัญหาที่เข้ามา ถ้าเราอยู่ในขั้นตอนที่1เกินการวิเคราะห์ถูกไหมก็คือปัญหาในส่วนของโควิดโรคระบาด วันนี้ถ้าเรายังวิเคราะห์ปัญหาไม่เจอสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนกระทรวงไหนก็เอาในส่วนพวกนี้เนี่ยมาผสมปนเปกันหมดตกลงมึงจะแก้ไขปัญหาโควิดหรือมึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะแยกไม่ออกอ่ะ คุณจะให้ผมแยกยังไงก็ผมแยกไม่ออกเพราะมันมาคู่กันอย่างเงี้ย คือประเด็นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะมันต้องใช้เวลานึกออกไหมฮะ มันรอมันอาจจะรอได้ และมันต้องใช้เวลา แต่การแก้ไขปัญหาโรคระบาดและการเยียวยาเนี่ยมันรอเวลาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขั้นตอนการวิเคราะห์ขั้นตอนที่1เนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องขาดนะว่าไหม เพราะถ้าไม่ขาดเนี่ยประชาชนป่านนี้รอเงินยังไม่ได้เลยอย่าว่ารอเงินเลยนะครับรอวัคซีนโน่นไปฉีดอีกทีเนี่ยพฤษภานู่น ข่าวมันออกมาไปฉีดอีกทีพฤษภาวันนี้เอาเข้ามาแต่ยังฉีดไม่ได้ เพราะการวิเคราะห์ที่มันผิดพลาดหรือมันไม่แม่นยำของรัฐบาลหรือการวิเคราะห์แบบไม่ใช่มืออาชีพ เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ ไม่ใช่ระดับประเทศเล็กกว่าระดับประเทศแต่ขาดการวิเคราะห์ที่แม่นยำหรือไม่มีการวิเคราะห์ที่ถูกต้องแล้ว คนที่ได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับเวรกรรมตรงนี้ก็คือประชาชนวันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นในขั้นตอนลำดับแรกเนี่ยนะครับคือต้องมีการวิเคราะห์ นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วการวิเคราะห์เนี่ยต้องแม่นยำนะครับแล้วก็ถูกจุด ใช่ป่ะ วันนี้เราปวดท้องแต่ไปวิเคราะห์เราปวดหัวมันก็แก้ไม่ได้ สุดท้ายพอแก้ไม่ได้อาจเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดผลกระทบกับประชาชนนั่นคือหนึ่งนะขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองในเมื่อเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเรารู้ปัญหาแล้วประเทศชาติประสบอะไรประเทศชาติประสบ ปัญหาเรื่องปากท้องประเทศชาติประสบปัญหาเรื่องโรคระบาดเรารู้แล้วนี่ เรารู้แล้วในขั้นตอนที่หนึ่งเราวิเคราะห์ได้แล้วแล้วแม่นยำมันคงไม่มีอะไรเกินไปกว่านี้มากถูกไหม ก็มันมีสองอันแค่นี้ ขั้นตอนที่สองที่เราจะคิดก็คือ องค์ความรู้ถูกไหมเราต้องเสาะหาความรู้สิว่าเฮ้ยเราต้องมีความรู้ก่อนไหมก่อนที่จะไปแก้ไขปัญหาได้ถ้าไม่มีความรู้เรื่องโรคระบาดจะไปแก้ได้ไหมก็ไม่ได้ ถ้าไม่รู้ว่าโรคระบาดเนี่ยทำให้ประชาชนกระทบยังไงก็แก้ไม่ได้อีก ถ้าไม่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจก็แก้ได้ไหมก็ไม่ได้อีกวันนี้เอาต้องยอมรับนะครับรัฐบาลเนี่ยนะชุดนี้ที่เข้ามาเนี่ยมือใหม่ นะมือใหม่ทั้งนั้น บางคนบอกว่ามือใหม่ได้ไงมาตั้ง7 ปีแล้วก็คุณดูสิใหม่ไม่ใหม่ <laughs> ถ้ามันมีความเก๋าเกมนะดูแลเศรษฐกิจไทยมาตั้ง7 ปีมันต้องมาให้มานั่งพูดมานั่งแนะนำอย่างนี้เหรอ นะในแต่ละขั้นตอนในแต่ละนโยบายให้ประชาชนมานั่งด่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเราวิเคราะห์แล้วว่าปัญหามันเกิดจากปากท้องเศรษฐกิจโรคระบาด นะ ขั้นตอนที่2คือต้องหาองค์ความรู้เพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาถูกไหม ก็ต้องนั่งคิดแหละคุณก็ต้องมีความรู้ก่อนไม่มีก็ต้องสอหาความรู้สิความรู้เพิ่มเติม ถ้าคุณไม่สอหาเนี่ยคุณก็ดูดินะผลลัพธ์ที่ออกมาคืออะไรแก้สเปะสปะแก้เป็นรายวันแก้ไปผิดทางเกาตรงไอ้คันตรงนี้เกาตรงโน้นเห็นไหมนะเป็นโรคปวดหัวไปกินยาแก้ปวดท้องนี่แหละคือองค์ความรู้เนี่ยเราไม่มีแต่พอไม่มีแถ ไม่หาความรู้ ไม่หาเขาเรียกว่าชุดความรู้ที่ต้องไปแก้ไขปัญหาที่เราวิเคราะห์มาในขั้นตอนที่1แล้วอ่ะ คือไม่มีชุดความรู้ที่แบบ มันสามารถไปเซิร์ฟหรือไป support ปัญหา ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลมีองค์ความรู้ไม่เพียงพอสังเกตจากนโยบายต่างๆที่ออกมาขาดขาดเกินเกินแม้กระทั่งนโยบายในการแก้ไขปัญหาโรคระบาดโควิดก็ขาดขาดเกินเกินต้องให้ประชาชนคอยแนะคอยนำเอาถูกไหม ถูกไหม เอาพอโอเคพอมีองค์ความรู้เสร็จปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็คือต้องเอาองค์ความรู้นั้นเนี่ยมาแก้ไขปัญหา ถูกป่ะขั้นตอนที่3คือมันต้องแก้ไขปัญหาสิเรามีความรู้แล้วไง แต่วันนี้รัฐบาลมีความรู้หรือเปล่าคุณดูเนี่ย ดูวันนี้วัคซีนยังเข้ามาไม่ถึงเลย ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญก่อนอะไรสำคัญหลังถูกไหม ไม่รู้เลยวันนี้รัฐบาลบอกว่านะครับการจ่ายเงินผ่านแอปจะลุกลามไปสู่การ จับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันคือการขึ้นรถเมล์การจ่ายค่าโดยสารก็จะไม่ใช้เงินสดแล้วต้องผ่านแอปทุกคนคุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง เอาจริงๆมีความรู้สึกยังไงบ้าง ถูกไหมแก้ไขปัญหาอะไรช่วงนี้ ช่วงนี้อะไรคือสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดอ่ะ ถูกไหม1วิเคราะห์ปัญหาก็ไม่เป็น2ก็ไม่มีชุดความรู้ที่ถูกต้อง3วิธีการในการแก้ไขปัญหาคุณก็ยังสเปะสปะ สุดท้ายประชาชนเนี่ยนั่งรอได้ไหมกับ เขาเรียกว่าอะไร กับห้องทดลองกับบทเรียนในส่วนตรงนี้ที่คุณเอามาเป็นแบบฝึกหัดให้กับประชาชนแล้วเอาประชาชนเป็นแบบฝึกหัดให้คุณเนี่ยนะครับลองผิดลองถูก และถามจริงๆเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันลองผิดลองถูกมันใช้เวลานานถึง7ปีเลยเหรอ ลองผิดลองถูกเนี่ยในห้องเรียนห้องนี้ ประเทศไทยเปิดห้องเรียนห้องนี้7ปีในการลองผิดลองถูกแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสุดท้ายมีโรคระบาดโควิดเข้ามากระหน่ำซ้ำเติมคราวนี้เป๋เลย นะวิเคราะห์ก็ไม่ถูก นะครับองค์ชุดความรู้ก็ไม่มีในการแก้ไขมีแหละแต่มีน้อย พอมาแก้ไขปัญหาในขั้นตอนที่3ก็ไม่สามารถทำได้แล้วเพราะไม่รู้ทางไม่รู้เวว่าต้องแก้ยังไง ต้องอะไรยังไง ขนาดนั่งประชุมครม.กันหลายหัวขนาดนั้น คุณก็ลองคุณก็ดูที่เสียงสะท้อนวันนี้นะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะก็คือรัฐบาลเนี่ยมันไม่รู้นะครับว่าชุดความรู้หรือองค์ความรู้ชุดความรู้ที่ใช้เนี่ย นะครับมันได้ผลหรือไม่คุณอย่าลืมนะครับพอมีปัญหาเสร็จปุ๊บ นะ มีปัญหาเสร็จปุ๊บคุณก็คิดทางออก คิดวิธีการแก้ไขปัญหาที่เป็นแบบเอาแล้วแหละมันแก้ไขปัญหาเนี้ยได้แน่นอน คุณคิดวิธีการแก้ไขปัญหาแต่การกระทำคุณยังเป็นการกระทำแบบเดิมๆอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ สุดท้ายมันแก้ไขปัญหาได้ไหม โควิดเข้ามานะครับคุณดูนะโควิดเข้ามา นะครับ แต่การแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับโอ้คิดได้โอ้ก้าวทันโลกเลยก้าวทันประเทศอื่นทุกสิ่งทุกอย่างแม่งคิดเร็วกว่าประเทศอื่นมีซอฟต์แวร์ genius ขึ้นมาทันทีอัจฉริยะขึ้นมาทันทีแต่การกระทำแบบคือการกระทำเนี่ยมันเป็นการกระทำแบบเดิมๆการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆใช้องค์ความรู้แบบเดิมๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องการแก้ไขปัญหาแบบใหม่นะต้องการเนี่ยเซิร์ฟปัญหาแก้ไขโควิดให้ได้ แต่ไม่เคยใช้ชุด นะการกระทำใหม่ๆเนี่ยเข้ามา support ปัญหานั้นเลย นะ คุณนึกว่าออกไหมวิธีคิดใหม่แต่การกระทำเดิมๆแต่อยากจะแก้ไขปัญหาให้ได้กูอยากจะแก้ไขปัญหาให้ได้แต่สุดท้ายคุณดูสิครับ สุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าคนรู้เยอะเนี่ยคนรู้เยอะเนี่ยกลับตกม้าตายแพ้ภัยตัวเอง ก็รู้ไม่ถูกจุด วิเคราะห์น่ะแน่นอนแหละทุกประเทศมันวิเคราะห์ถูกจุดมีปัญหาจากโควิดมีปัญหาปากท้องแต่พอเอาชุดวิเคราะห์มาใช้จริงเนี่ยมาปฏิบัติจริงเนี่ยกลับกลาย ปฏิบัติไม่ถูกอีก ถูกไหมวันนี้เนี่ยแน่นอนเป็นที่สรุปอย่างแน่นอนและเป็นที่คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆการเยียวยาก็คือต้องผ่านแอปอย่างเดียวต่อไปจากนี้ประชาชนถ้าได้รับการเยียวยาทุกๆช่วงทุกๆเงินกู้ทุกๆเขาเรียกว่า ทุกๆงบประมาณน่ะที่จะเอามาสู่ประชาชนตอนนี้นะครับตอนนี้ข่าวดีคือจะผ่านแอปตลอดละ แล้วดูแล้วเนี่ยไม่มีหนทางที่จะเปลี่ยนแปลงเลยว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าอะไรไม่มีเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาขยายโครงการในการใช้เงินผ่านแอปไป ในส่วนของค่าโดยสารรถ นะครับไปในส่วนของ อุปโภคบริโภคต่างๆและตอนนี้รัฐกำลังที่จะผลักดันในส่วนตรงนี้ให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังโดยนะครับโดย นะเปิดให้มีการลงทะเบียนร้านค้านะครับที่สามารถที่จะเอาไอ้เนี้ยสิทธิ์ของแต่ละคนเนี่ยไปรูดผ่านร้านค้าทุกๆร้านค้าได้ ท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาจริงๆอยากรู้ ดีไหมผ่านแอปดีไหม ฮะ ผ่านแอปดีไหม ข่าวมันออกมาเยอะแยะเลยอ่ะคนยังใช้มือถือยังไม่เป็นเลยอ่ะ เอาจริงๆใช้มือถือยังไม่เป็นเลยแล้ววันนี้บอกผ่านแอปผ่านแอปจะเอายังไง จะเอายังไงกับประชาชน ถูกไหม นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ รัฐบาลออกมาเนี่ยข่าวออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาแล้วแชร์กันไปก่อนนะ